สวัสดีตอนสายๆจากอังกฤษจ้าท่านผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้ส้มจะพามาถอนแครอทแก้เซ็งนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไป ก็อยากจะมาโชว์ เอ่อดอกไม้ที่ส้ม ถ่ายทำคลิปเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วจะมาให้ชม ช่วงนี้ดอกเขาหมดแล้วนะจ๊ะ ก็เหลือแต่ผลของเขาให้ชื่นชมจ้ะ ผลของเขาจะมีแค่เมล็ดเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ บีบออกมา อ้าว ไม่ออกซะละ นี่จ้ะ นี่แหละจะเป็นแบบนี้ นี่เมล็ดของเขา เมล็ดเดียวจ้ะ เสียดายดอกเขาหมดไปแล้วกลิ่นหอมก็ไม่มีจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ดอก ดอกหมดเลย แต่ผลของเขาก็ยังดกสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิจ๊ะ สุดยอด วันนี้ตากล้องไม่อยู่จ้ะ ก็เลยต้องถ่ายทำเอง เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ที่อังกฤษ น้ำมันรถก็ขึ้นจ้ะ แล้วค่าแก๊สก็ขึ้น แล้วค่าขนมปังก็ขึ้น เพราะว่า เอ่อของพวกนี้ก็เอามาจาก ส่งออกมา จากประเทศรัสเซีย ด้วยจ้ะ มันก็เลยแพง ก็เลย บ้านเมืองทุกวันนี้ก็แย่ลงทุกวันจ้ะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ได้ฟังข่าวแล้วก็ขนลุกจ้ะ ขนหัวลุก น่ากลัวมากๆ โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่หายจากโลกนี้ไป แถมมา เรื่องสงคราม สงครามอีก เราเป็นประชาชนก็ต้อง อดทนจ้ะ สู้ชีวิตต่อไป ที่อังกฤษเช้านี้ก็หนาวอยู่จ้ะ เมื่อคืนนี้ก็เขาบอกว่า สามหรือสี่องศานี่แหละจ้ะ น้ำในสระจะเป็นน้ำแข็งนิดนึง เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ กบก็วางไข่แล้วจ้ะ ไม่รู้จะวาง ได้ไปถึงไหน เพราะมันหนาว กลัวไข่เขาจะฝ่อจังเลยจ้ะ เดี๋ยวถ้าฝ่อเขาคงต้องวางอีก แล้วก็มีอีกตัวใหม่มาวางจ้ะ ดอกไม้ก็กำลังขึ้นจ้ะ อันนี้ช่วงดอกไม้สีส้มเขากำลังออกหน่อจ้ะ หน่ออยู่ เห็ดหอมรูปปั้นก็ยังอยู่สบาย ไปเลยจ้ะ ไปถอนแครอทเลย โอ้ย เจ้าแจ็ค เจ้าแจ็คอาบแดด วันนี้มีแดดมากเลยจ้ะ แดดดีจริงๆ เจ้าแจ็ค เจ้าแจ็คทำอะไรลูก อืม เจ้าแจ็คมาช่วยแม่ถอน ถอนแครอทไหมหนู เจ้าแจ็คพูดกับมันมันไม่สนละ นี่แหละจ้ะแครอท มาจะเพื่อนๆมา ช่วยส้มถอนหน่อย อย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะ ตากล้องไม่อยู่ ก็คงจะ ทุลักทุเล เหมือนเดิมจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆมาช่วยช่วยกันคนละไม้ละมือ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียงนกก็สุดยอดเลยจ้ะ คาดว่าเป็น นกเขาชวาจ้ะ อันนี้ถอด อืม ตื่นเต้นมากจ้ะ หน้าหนาว ได้มีแครอทไว้กิน อ้าว <laughs> ทำไมอ้วนอย่างเงี้ย อ้วน อ้วนสั้นจ้ะ แต่ก็โอเคอยู่ โอ้ โอ้ อันนี้มีสองอันจ้ะเพื่อนๆ เอ้ย รูปอะไรนี่ <laughs> อืม เดี๋ยวถอนแล้วมาดูกันจ้ะเพื่อนๆว่าเป็นไงมั่ง รูปนี้ก็เหมือนกัน หัวนี้ก็เหมือนกันจ้ะ เออ หัวนี้ก็ยังชั่วหน่อย หัวนี้ตัวอะไรกินไม่รู้ เออ ตัวแม่หอยทากจ้ะ หอยทาก เดี๋ยวถอน ถอนหมดแล้วมาชมกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาไป เอ่อ ตำแครอท ตำแครอทก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆ ตำ ตำใส่แอปเปิ้ล ใส่ถั่ว สุดยอดเลยจ้ะ เสียดายตากล้องไม่อยู่ โอ้ อันนี้ถอนยากอยู่จ้ะ โอ้ อันนี้หัวลึก โอ้ ได้เยอะเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ ขนาดหนาวขนาดนี้นะ ปลูกเมื่อปีที่แล้วจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ จะนำไปล้าง ได้ขนาดนี้ก็ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ ส้มก็นำไปล้างแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เทให้ชมเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนจะทำกินก็นำไปล้างใหม่จ้ะ ล้างเอาดินออกก่อน เสียดายตัวหอยทากกิน แต่ก็ดีจ้ะ ทำบุญ อันนี้ตลกที่สุดเลยจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ตลกมาก ถ้าเราไปซื้อเขาจะไม่มีแบบนี้หรอกจ้ะ มันก็ แล้วแต่ดินจ้ะเพื่อนๆ ส้มได้ข้อมูลมาจากพ่อสามี ท่านบอกว่า ถ้าปลูก ถ้าจะปลูกแครอทก็ต้อง เอาดินที่ไม่มีก้อนหินเลย แม้แต่ นิดเดียว ถ้ามีก้อนหินแล้วพอ พอรากของเขาไป ไปถูกก้อนหินปุ๊บ เขาก็จะเปลี่ยนจ้ะ เห็นพ่อสามีบอกอย่างนั้น ตอนอยู่เมืองไทยส้มไม่เคยปลูกแครอทหรอกจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้จ้ะ ทิ้งไปเลย ใส่ปุ๋ยหมักไปเลยจ้ะ อันนี้ ใช้ไม่ได้ อันนี้เล็กเกินไป ปุ๋ยหมักไปเลย อันนี้ก็ของกิน ก็ มีไม่เยอะ อันนี้ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้จ้ะ เจาะเข้าไปลึกๆ คงได้ไม่เยอะหรอกจ้ะเพื่อนๆ แต่รูปแบบนี้ก็ น่าชม เดี๋ยวส้มจะเอา แครอทที่พี่รอนซื้อมาให้ชมนะจ๊ะ พี่รอนซื้อมาได้ถูกจ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่เขาซื้อมาเป็นถุงแบบนี้ ได้ถูกมากจ้ะ ก็เท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบห้า สตังค์จ้ะ ส้มก็กินไปบ้างแล้ว เดี๋ยวออกมาให้ชมนะจ๊ะ ซื้อมา ซื้อมากับปลูกเองจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ผิดกันมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ อันนี้ซื้อมาจ้ะ อันนี้ปลูกเองปลอดสารพิษ เห็นไหมจ๊ะ ผิดกันเยอะเลย ขอโทษสำหรับกล้องนะจ๊ะ อันนี้ก็เขาปลูกได้สวยมากเลยจ้ะ อันนี้ปลูกเองปลอดสารพิษ สุดท้ายนี้ส้มก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่ยังเป็นเพื่อนกับส้มนะจ๊ะ และขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มจ้า สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ทุกวันนี้บ้านเมืองก็อยู่ยากขึ้นทุกวันขอให้เพื่อนๆทุกๆคนสู้ๆนะจ๊ะ อย่าได้ท้อแท้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปดูโลกนี้ใบสวยๆ ใบโลกใบนี้สวยๆ ต่อไปจ้า ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นนะจ๊ะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการ เจ้าแจ็คก็เป็นตัวช่วยอย่างดีเลย สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า